สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาปลูกบัวหลวงกันนะครับ การปลูกบัวหลวงของผมก็ปลูกง่ายๆ แค่นำเมล็ดมานะไม่ต้องนำเง่ามานะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไปเอาเมล็ด บัวหลวง จาก ที่ไร่ที่นา นะครับ เอามาแล้วก็มาโยนนะครับห่อดินแล้วก็โยนนี่ครับขึ้นแล้วครับ ผมโยนมาประมาณสัก2 สัปดาห์กับ3 สัปดาห์แล้วครับนี่ฮะ ถ้าเป็นเอาเง่ามาเง่าใหญ่ ๆ มาจะขึ้นใบใหญ่เลย แต่นี่ครับผมเอาจากเมล็ด บัว แล้วก็เอามาห่อดินแล้วก็โยนนี่ครับผลงาน เนี่ยขึ้นแล้วครับ ผมมาโยนไว้หลายกลุ่มอยู่เหมือนกันนะครับประมาณสัก10กว่ากลุ่มได้นะฮะ ถ้าผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ วิธีโยนก็คือเอาเม็ดบัวมานะครับ แล้วก็ห่อดิน ก้อนหนึ่งประมาณใส่สัก3-4 เม็ดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจ ที่จะปลูกจริง ๆนะครับ ให้ผมทำคลิปให้ดูข้างหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่ นะครับ เนื่องจากว่าเอาตั้งแต่เมล็ดมาเอาฝักมานะครับ จะต้องไปเอาบัวที่อยู่ กลางนาจริง ๆ นะครับ หรือเม็ดบัวที่แก่จริง ๆ นะครับ ไปเอาเม็ดอ่อนที่เขาขายตามท้องตลาดแล้วมาตากแดดไม่ได้นะครับ ต้องเอาเม็ดแก่จาก ฝักบัวเลยโดยที่กำลังจะร่วงหรือไม่ร่วงนะครับนี่ฮะถึงจะเป็นอย่างนี้ได้นะฮะ นี่ครับบัวหลวงโยนนะครับผมคิดว่ามันจะไม่ขึ้นกลับขึ้นนะครับ บัวหลวงโยน นี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ เอาไปทำได้นะครับ แค่ไปเอาเม็ดบัวจากกลางไร่กลางนามานะครับ แล้วก็มาห่อดินแล้วก็โยนลงไปในน้ำนะครับดินข้างๆสระนี่ครับแต่ห่อดินให้ดิน ก้อนหนึ่งประมาณสัก3-4 เม็ดนะครับ นะเดี๋ยวผมพาไปดูก้อนที่2ก็ได้ นะแต่อยู่ไกลหน่อยครับเพราะผมโยนไว้ประมาณสัก10 กว่าก้อนเองครับ มันก้อนไม่เยอะนะครับ เนี่ย ผมก็มาปลูกในป่าหญ้านี่ครับ เพราะว่าผมอยากจะให้หญ้าตรงนี้มันตายหญ้าขน เป็นคลองน้ำด้านหน้า นี่ครับ เห็นไหมครับด้านหน้าผมมีอีกก้อนหนึ่งเนี่ยผมก็มาปลูกไว้ มาโยนไว้นี่ฮะ ถ้าจะเป็นเง่ามามันจะใบใหญ่เลยนะครับในนี้ฮะนี่ครับนี่ไม่ใช่เง่ามานะครับ เป็นเม็ดกันผมเอามาใส่แล้วก็โยนไว้ นี่ครับ นี่ก้อนที่2ผมก็ไม่ไกลแล้วครับ ก็ โยนประมาณ4 ก้อน5 ก้อนเองครับตรงนี้เราตรงข้างหน้าอีกประมาณ2 ก้อน บัวนี้ผมบอกแล้วไม่ชอบน้ำลึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำลึกประมาณสัก2 เมตรอาจจะไม่ขึ้นนะฮะ เมตรกว่าๆพอได้อยู่นะครับ เมตรกว่าๆน่าจะพอได้อยู่ นะแต่ห้ามเกิน2 เมตรนะเพราะผมโยนไป2 เมตรไม่ขึ้นนะ ผมไปโยนแล้วฝั่งโน้นนะครับ ด้านหน้าของผมไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าน้ำเมตรกว่าๆจะขึ้นอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูอีกกองหนึ่งแถวๆนี้แล้วครับนี่ครับฝั่งโน้นนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมพาให้เห็นดูครับนู่นครับ นู่นขึ้นนะฝั่งโน้นนะครับนี่ครับ นะวิธีปลูกบัวโยนก็อย่างที่ผมบอกนะครับ นำเมล็ดมาแล้วก็ห่อดินแล้วก็โยน นะ เดี๋ยวจะให้เห็นข้างหน้าครับว่าแถวนี้จะเป็นบัวหลวงที่ผมโยนไว้ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ